ถืกหวยบ่เนาะพี่น้อง สวัสดีจ้า พากันซื้อลอตเตอรี่บ่เนาะ ยายไปเซเว่นมาพี่น้อง โยเกิร์ตเซเว่น นมเซเว่น น้ำเซเว่นพี่น้อง ยายสิมากินโยเกิร์ตเซเว่น ไปเซเว่นมา ไปเซเว่นง่ายดีพี่น้อง ไปยามใดก็ได้กินยามนั้น ของถืกใจก็บ่อึดบ่อยาก บ่ได้แต่ก๋วยเตี๋ยว เซเว่นบ่มีก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าก็มีมาม่าอยู่พี่น้อง เลือกเอาสิน้ำข้นน้ำใส ก็มีคือเก่าล่ะวะ มาต้มน้ำร้อนลวกเอา ไปหาหมออีกพี่น้อง เจ็บหลังหลาย เพิ่นแสดงกล้ามดากเพิ่นซะแล้ว เพิ่นยกคนไข้ตัวบักใหญ่หนึ่งก็เลยเจ็บหลังยายน่ะ อุ้มมาแต่ใดมาเจ็บหลังเมื่อวาน บ่แม่นอุ้มลาวดอกพี่น้อง ตั้งเข่าลาวขึ้น ที่ดึงลาวขึ้นหัวเตียง หลัง ป้าก็เลยหยอก โอ้ย จังหวะ เฮ็ดมาแต่ใดก็ฮอดแต่มาเป็นนี่ล่ะ ก็บ่เป็นหยัง อดเอา ก็เซฟเจ้าของอยู่ มีสนับหลังอยู่ ผิดจังหวะกันกับอันเราน่ะ กับยายน่ะ ยกดากยายว่าซั่น เธอก็ยกผิดซั่นแล้ว เธอผัดเหยียดขาปั๊บโลด หลังข่อยดังป้อโลด <laughs> น้ำตาแตกออก <laughs> ปวดหัว <laughs> ยายว่าซั่น ยกดากว่าซั่น ปกติลาวยกดากกะสิเวินขึ้น ข่อยกะสิดึงขึ้นหัวเตียงง่ายบ่ล่ะ บาดมันบ่แม่นซั่นแหล้ว ยกดากว่าซั่น เธอบ่ยกซั่นแหล้ว บาดเหยียดขาปั๊บว่าซั่น หลังข่อยเปาะเลย โอ้ย เกือบตาย <laughs> ได้ไปหาหมอ หมดแต่เงินตั้ง 700-800 ตายบ่วะ คลิปนี้ก็เท่านี้เนาะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายเลียนแหน่เด้อพี่น้อง เอายายเลียนไปนำแหน่ สุดลวดเส้นเลือดก็ได้ ยายก็เป็นจั่งซี้ล่ะ มีแต่ถืกหมู่เอารัดเอาเปรียบ แม้แต่คนไข้ก็เอาเปรียบข่อย <laughs> ลาวก็บ่มีหยังดอก ลาวอั่นแนวผู้เฒ่าเนาะ ลาวผิดจังหวะกับลาว <laughs> จ้า ขอบคุณค่ะพี่น้อง